เรามาพูดถึงหนึ่งในความน่าสนใจของ Thor Love and Thunder ซึ่งก็คือการกลับมาของ Jane Foster ในบทบาท Mighty Thor กันหน่อยครับ เพราะมันมีประเด็นเล็กๆใน end credit ที่ 2 ของหนังที่ทำให้เราอดคิดไม่ได้จริงๆว่าเราอาจจะได้เห็นเจนโลดแล่นอยู่ใน MCU ต่อไปอีกสักพัก วันนี้ผมเลยอยากมาเล่าจุดเริ่มต้นและบทสรุปของ Jane Foster ในบทบาท Mighty Thor เวอร์ชัน comic ให้ฟัง เพื่อว่าข้อมูลส่วนนี้อาจจะทำให้เราสามารถเดาทิศทางของตัวละครนี้ในอนาคตได้ชัดเจนขึ้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันท้ายคลิปอีกที เรื่องราวของ Jane Foster ในบทบาท Mighty Thor จะเริ่มขึ้นในช่วงเวลาที่ thor โอดินสันต้องกลายมาเป็น thor ผู้ไม่คู่ควร และเสียความสามารถในการยกค้อนโยเนีย อาวุธประจำกายของตนไป เจนที่ตอนนั้นดำรงตำแหน่งเป็นวุฒิสมาชิกของ Congress of World จึงขอร้องให้ฮัมดาวเปิดสะพานไบฟรอสต์พาเธอไปยังดวงจันทร์ สถานที่ที่โยเนียถูกทิ้งไว้ เพราะว่าเธอถูกค้อนเรียกหาจนไม่สามารถข่มตานอนลงได้ แน่นอนว่าเจนสามารถยกค้อนขึ้นมาได้ครับ เธอกลายเป็น thor และถูกค้อนนำทางไปยังสมรภูมิรบเพื่อขัดขวางแผนการคืนชีพราชาของยักษ์น้ำแข็งแห่งโยทันไฮม์ที่นำโดยมาเลคิตผู้นำของดาร์กเอลฟ์แห่งสวาทันไฮม์การต่อสู้ส่วนใหญ่ในฐานะ thor ของเจนจะวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างอาณาจักร ซึ่งก็นำทัพโดยมาเลคิตเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนี่ยแหละครับ เป็นช่วงเวลาของการต่อสู้ที่เธอต้องรับมือจากศัตรูอันแข็งแกร่งทั้งสองทาง เพราะทางโอดินก็ไม่พอใจที่มีคนมาขโมยค้อนโยเนีย ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของแอสการ์ดไปใช้โดยพลการ จนถึงกับต้องส่งคนมาไล่ล่า thor คนใหม่ และเกิดเป็นเชื้อไฟของสงครามกลางเมืองณแอสการ์ดในที่สุดได้ซัดกับ Destroyer ได้ซัดกับโอดิน ได้ซัดกับเทพของชีอา แล้วก็ยังได้แวะไปแจมในอีเวนต์ Secret War ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ได้รับบทบาทสำคัญในอีเวนต์นี้เหมือนกันนะ เจนใน comic เนี่ยต้องรับมือกับมะเร็งเช่นเดียวกับในเวอร์ชั่นหนังเลยครับ และที่เหมือนกันไปอีกก็คือการแปลงร่างเป็น thor ในแต่ละครั้ง ก็จะล้างสารเคมีเพื่อรักษามะเร็งในร่างกายของเธอออกไปด้วยเจนอดทนต่อสู้เพื่อแอสการ์ดอย่างเต็มที่ไม่เคยนึกถึงตัวเองและยอมรับความตายอย่างกล้าหาญในสนามรบมากกว่าการนอนตายอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลจนสุดท้ายเวลาที่ร่างกายของเธอไม่สามารถทนต่อโรคร้ายก็มาถึง ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่อสูรร้ายแมนก๊อกได้ย่างกรายเข้าสู่ดินแดนแอสการ์ดเพื่อสังหารเหล่าทวยเทพที่มันเกลียดชัง แมนก๊อกคือตัวตนของความเกลียดชังจากสิ่งมีชีวิตนับพันล้านที่ถูกเข่นฆ่าโดยน้ำมือของโอดินนะครับ มันคือฝันร้ายของเทพเจ้า พลังของแมนก๊อกเนี่ยแข็งแกร่งมากนะครับ ขณะที่ว่าโอดินสันร่วมมือกับโอดินก็ยังไม่สามารถต่อกรกับมันได้โอดินสันก็คือ thor คนที่เป็นผู้ชายครับ เจนจึงได้ตัดสินใจแปลงร่างเป็น thor ครั้งสุดท้าย และตรงไปเข้าร่วมการต่อสู้สุดหินในครั้งนี้ แน่นอนว่าเจนไม่สามารถเอาชนะแมนก๊อกในการต่อสู้ตัวต่อตัวได้ครับ ยับไม่ต่างจากโอดินสันหรือโอดินเลย เธอจึงเลี่ยงการต่อสู้ตรงๆ โดยการใช้เชือกที่สร้างขึ้นมาเพื่อผูกหมาป่าเฟนริส มัดเข้ากับโยเนียและขว้างโยเนียเพื่อให้เชือกไปมัดตัวแมนก๊อกไว้ จากนั้นก็โยนโยเนียขึ้นไปที่ดวงอาทิตย์เพื่อจบการต่อสู้แมนก๊อกและโยเนียถูกความร้อนของดวงอาทิตย์หลอมละลายไป นั่นหมายความว่าร่าง thor ของเจนก็จะสลายตามค้อนไปด้วย เธอคืนร่างเป็นมนุษย์และตายลงในท้ายที่สุด การตายอันยิ่งใหญ่ของเจนส่งผลให้เธอมีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่วาฮอลล่า แต่โอดินสันที่ไม่ยอมรับการตายของเจนก็ได้ใช้พลังของ God Tempest พายุพลังคอสมิกหรือพลังที่ถูกขังอยู่ในโยเนียในการปลุกเจนให้กลับมามีชีวิต โดยที่การช่วยเหลือครั้งนี้โอดินก็ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยอีกแรงครับทำให้การชุบชีวิต Jane foster ที่กำลังจะเข้าสู่วาฮอลล่าสำเร็จไปได้ด้วยดีหลังจากนั้นเจนก็ได้มอบชื่อ thor คืนให้โอดินสันและได้กลับไปรักษาตัวจนหายจากโรคมะเร็งในท้ายที่สุด ทีนี้เราหยุดเนื้อหาใน comic เอาไว้ตรงนี้แล้วมาคุยกันถึง end credit ที่ 2 ของ Thor Love and Thunder กัน จริงๆมันก็มีต่ออีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าในอีเวนต์ War of Realm เนี่ย เจนจะไปหยิบค้อนโยเนียจากจักรวาลอัลติเมตมาช่วย thor สู้กับมาเลคิตอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ค้อนจากจักรวาลอัลติเมตเนี่ยก็แตกแล้วก็กลายเป็นอาวุธใหม่ให้เจน และหลังจากอีเวนต์นั้นเจนก็ได้พลังของวอลคิรีด้วยนะนี่แหละ เพราะว่าใน comic เนี่ยมันมีอะไรต่อหลังจากที่เจนตายใช่ไหม และทีเนี้ยใน end credit ที่2เนี่ยเราจะได้เห็นเจนคุยอยู่กับฮัมดาวที่หน้าทางเข้าวาฮาร่าแต่ไม่ได้เห็นเธอเดินเข้าไป ไอฉากนี้เนี่ยเชื่อเลยครับว่าทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้จริงๆว่ามันอาจจะซ้ำรอย comic ที่เจนจะถูกชุบขึ้นมาก่อนเข้าวาฮาร่าแล้วมันก็จะดำเนินเป็นล็อกเป็นล็อกไปว่ากลับมาแล้วก็เป็นวอลคิรีต่ออะไรประมาณนี้ ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็มองเห็นความเป็นไปได้ที่จะได้เห็นเจนโลดแล่นอยู่ใน MCU ต่อไปอีกสักหน่อย ถ้าโอกาสเป็นใจ แยกประเด็นก่อนนะว่าไอ้ตายเนี่ยอาจจะตายจริง ส่วนตัวผมคิดว่าตายจริงด้วย แต่ตายแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้เจอตัวละครนี้อีก เพราะ MCU ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าวาฮาร่ามีอยู่จริง เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมเดาตรงนี้ตอนนี้ ผมก็คิดว่าการเขียนเรื่องราวการผจญภัยของเจนในวอลฮัลล่าเนี่ยน่าจะดูมีความเป็นไปได้มากกว่าการให้เธอฟื้นขึ้นมาตอนนี้นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันเดินไปข้างหน้าแล้วอะ thor ก็ไปเลี้ยงลูกของกอแล้วใช่ไหม ถ้าให้เจนกลับมาตอนนี้มาเจอกับ thor ตอนนี้มันจะมีหลายเรื่องให้เล่ามากเกินไปหรือเปล่า ซึ่งถึงจะเป็นทางที่ผมบอกไอ้เขียนเรื่องราวในวาฮาร่าเนี่ยผมก็ว่ามันยังยากอยู่ดีครับ เพราะจริงๆแล้วส่งท้ายตัวละครแบบในหนังไปเลยเนี่ย ผมก็ว่ามันสมศักดิ์ศรีของตัวละครแล้วนะ เอาเป็นว่าใครคิดยังไงก็มาคุยกันในคอมเมนต์นะครับ สำหรับประเด็นนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ดูรีวิวด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันโอกาสหน้าฟ้าใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ